คือตัวนี้ ที่จริงมันจะใส่แล้วมันมีน็อตอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ครับครับครับล็อกตัวนี้ครับตัว
อ๋อ
ตรงเนี้ยครับ
อ๋อถ้าเอาตัวนั้นเราบ่ล็อกมันก็ตัวเพออกได้
หมุนหมุนหมุน ไม่แล้วครับผม
อ๋อ
คือว่าดึงตัวนี้ออกมาก่อนขอแล้วเตน็อตตัวนี้ครับ
อืม
แล้วก็น็อตแหมสองตัว
น็อตนี่มันสองตัว
ครับแล้วก็ดึงสีน้ำตาลออกมาแล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยตรงนี้
ดึงสีน้ำตาล
เนี่ยครับ
ดึงไอเนี้ย ดึงอันนี้หนึ่ง
คือว่ามันจะมีสลักนี้อัน
อ๋อมีสลัก
ครับ
อันเดียวอะสลัก
ครับแล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยคำนี้ครับ
อืม สลักตัวนี้เนาะ
ครับแต่เขาต้องเอานี้เอาถาดห้าลงมาก่อนนะครับคือว่ามันจะดึงออกมาได้
เนาะ อ่า
ครับ
ถาดห้า
เนี่ยครับ
อ๋อ
ไอตัวเนี้ยที่จริงมันจะซุกอยู่ตรงนี้อ๋อครับ ไอซุกอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ คือว่าถ้ามันอยู่แอะคือว่าเขาจะดึงออกมามันได้ครับ
อืมต้องเอาออกก่อน
คือว่ามันเตะแบบยากนะครับเบล ใช้ไขควงแฉกธรรมดาก็ได้แล้วครับเพราะว่า หูน็อตมันเป็นแฉกนะฮะ
ต้องดึงสลักนี่นะ
ครับผม ก็ถ้าอยากล็อกก็จะใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ครับ เพื่อมันอยู่นะ เราต้องเตะชุบความร้อนออกก่อนเลยนะครับ เพราะชุบความร้อนมันเป็นอันนี้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อเนี่ย
ครับ
อ๋อนี่เป็นห้องชุดความร้อน
ครับผม เตะชุบความร้อนออก แล้วก็
ไอเนี่ยก็ที่มัน
ปลดนี่ปลดนี่
เป็นไอ ทำมวนฮ้อนๆอ่ะ
ไม่ละครับ
อ๋อ ดัน
คือว่าสลักนี่มันจะใส่จากน็อตพอดี
น็อตมีเหรอสามตัว
3ตัวครับ1 2แล้วก็3ข้างหน้านี่ ต้องปิดอีกก่อนนะครับใส่ไป
อ๋อ
ปุ๊บ ครับ ใส่ไปปุ๊บก็เขาก็หมุนไอ้คำนี้เลย
แล้วก็ถึงจะ
คือว่าถ้ามันแน่นนะครับ คือว่าถ้าสมมติว่ามันแน่นปุ๊บคือว่ามันจะล็อกเองเลย
อ๋อถ้าแน่นมันจะปุ๊บคนเดียวเนาะ
ครับ ครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ตัวสุดท้าย
วันนั้นเขาออกมาเจ็ดอันเนี้ย
อันนี้เต็กเข้าไปแล้วขอแล้วหมุนทวนนะครับ ไอ้หมุนทวนลูกศร
มันทวนลูกศร
ครับ แล้วมันก็จะล็อกครับจึ๊บจึ๊บเรียบร้อย
อ๋อ ชุดความร้อนเนี่ย
ครับ
นี่ใส่อีเลยอ่ะดันเข้าไป
ดันเข้าไปปกติแล้วก็ล็อก2ตัวนะครับ นี่เตะแบบยากครับ มันต้องเอาไขควงมาตีหน่อยนะ ร้อย ก่อนจะเตะก็อย่างครับ ต้องปิดเครื่องให้สนิทก่อน
ปิดหมดเลยเนาะ
ครับ คือว่ามันถ้าไฟค้าง ดึงชุดความร้อนออกมา เครื่องมันอาจจะช็อตได้
อ๋อ
ครับ
ปิดเครื่อง
โอเค แล้วก็เปิดเครื่อง
แล้วก็ปิ้นขว้าง ปิ้นขว้างนี่ปิ้นยังไงอะ
ถ่าย A4 ธรรมดาขว้างก็ได้ครับ ถ่ายขาวขว้างเลยก็ได้ครับ หรือว่าปริ้นอย่างก็ได้ครับ ให้มันอันนี้ออกมาเลย
อ๋อ
คือว่าให้กระดาษมันวิ่งผ่านตั๋วหั้นได้ครับ แบบนี้ไปตวย